ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน การงานเรื่อยๆเอื่อยๆ ปัญหาน้อยแต่ไม่เติบโตก้าวหน้า คุณอยากเติบโตแต่ก็ไม่อยากออกจากคอมฟอร์ตโซนนี้ไป แต่ก็แอบกังวลใจ เพราะมองไปเบื้องหน้าเหมือนจะเป็นขาลงของชีวิตการงาน จึงต้องการการเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกัน ต้องกล้าเปลี่ยน เพราะโอกาสที่จะได้มานี้อาจพลิกชีวิตไปเลย แต่เปลี่ยนแล้วชีวิตจะเป็นอิสระขึ้น หลุดจากอะไรเดิมๆ ด้านความรักคนโสดสนิท ที่แรกคุณคิดว่าตัดคนรักเก่าได้แล้ว แต่พอเขาวนกลับมา ก็รู้ว่าเขายังมีผลต่อหัวใจ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ห่างเหินกันไป เพราะมีบุคคลที่3 แต่ก็วนกลับมาใหม่ เพราะความคิดถึง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ผิดใจกันแล้วไม่ยอมคุย ไม่ยอมเคลียร์ แต่ยังคิดถึงกัน จึงหาธุระมาเป็นข้ออ้าง เพื่อให้กลับมาคุยกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤษภาคมปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงินและความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งท่านที่ไม่ทราบลัคนาเพราะว่าคุณไม่มีเวลาเกิด คุณอาจจะทราบแค่วันเดือนปีเกิดเท่านั้นนะคะ มันจะดูดวงตามหลักของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทราบวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดครบถ้วนนะ ก็แปลว่าคุณสามารถที่จะทราบได้ทั้งลัคนาและราศี ตรงนี้คุณสามารถดูได้ทั้ง2คลิปประกอบกันเลยค่ะ ดูแล้วถ้าคำทำนายย้อนแย้ง อันนี้คงต้องแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เพื่อที่จะดูว่าคุณจะตรงกับอันไหนมากที่สุดค่ะ เก็บรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดสามารถเข้ามาถามกันได้ใน LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ที่ description ใต้คลิปนี้แหละค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันเลยนะคะ อันที่จริงการงานของคุณก็ราบรื่นดี มีงานที่มั่นคงดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่ challenge ไม่มีอะไรที่แสดงให้เห็นถึงโอกาสในการเจริญเติบโตก้าวหน้า กับงานปัจจุบันที่คุณทำอยู่ แถมบางครั้งเมื่อคุณมองไปในอนาคต คุณยังรู้สึกกังวลกังวลด้วยซ้ำว่าโอกาสในการเติบโตก้าวหน้าในอนาคตอันไกลก็ไม่มี อนาคตอันใกล้ก็ไม่มี ดูว่ามันจะดิ่งลงดิ่งลงจมลงจมลง มันไม่มีโอกาสใหม่ๆในองค์กรที่คุณทำอยู่ หรือถ้าคุณทำธุรกิจอยู่ ธุรกิจที่คุณทำอยู่นั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นธุรกิจที่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามากำลังจะเข้ามาทดแทนที่ แล้วธุรกิจที่คุณทำอยู่มันก็กำลังจะหดหาย กำลังจะถดถอยไป เทรนด์มันอาจจะเปลี่ยน ลูกค้าอาจจะต้องการอะไรใหม่ๆ ตอนนี้ถือว่าคุณยังดำรงธุรกิจของคุณการงานของคุณไปได้อยู่ เพียงแต่มองไปในอนาคตคุณเห็นเทรนด์แล้วมันเป็นเทรนด์ขาลงของชีวิตการงานหรือของธุรกิจการงานที่คุณทำ ทำให้คุณเริ่มมีความกังวลใจ ไพ่ประจำตัวก็เลยได้ไพ่แฮงแมน จริงๆใจหนึ่งก็มองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คือมองเห็นโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะให้เข้ากับเทรนด์ เข้ากับสิ่งที่ลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างของคุณต้องการ แต่อีกใจหนึ่งก็ยังรู้สึกว่ายังอยากยึดติดอยู่กับ comfort zone ตรงนี้อยู่ เพราะสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็สบายสบายดี ไม่ได้มีอะไรแย่ ยังมีการงานที่มั่นคง ยังมีเงินใช้ ยังกินดีอยู่ดีอยู่เลย ถ้าเปลี่ยนแปลงตอนนี้เนี่ยก็จะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อาจจะต้องไปรับงานที่หนักมากขึ้น ก็เลยใจมันยังมีความขัดแย้งย้อนแย้งกันอยู่ ใจหนึ่งอยากเปลี่ยนอีกใจหนึ่งก็ยังอยากยึดมั่นถือมั่นอยู่กับจุดเดิม ทำให้ไม่ค่อยมีความสุขในใจลึกๆ แต่ถามว่าสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้มีปัญหาหนักไหมไม่มี ยังมีงานทำยังมีเงินใช้ ถ้ามีหนี้ก็มีเงินใช้หนี้ แต่อาจจะไม่ถึงรวยอู้ฟู่ถึงขนาดเอาเงินก้อนมาปลดหนี้ได้ แต่ใช้หนี้เป็นงวดๆแต่ทำได้ สถานการณ์มันดูอึมครึมในอนาคตที่มองไป แล้วคุณก็เลยมีความเครียดกับความอึมครึมเบื้องหน้าตรงนี้มันมีโอกาสใหม่ๆเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นโอกาสที่คุณจะต้องเสาะแสวงหา ไม่ใช่นั่งๆนอนๆรอคอยให้โอกาสพุ่งเข้าหา ดังนั้นคุณอาจจะต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ของธุรกิจหรือขององค์กรของคุณ ที่คุณกำลังทำงานอยู่เนี่ยว่าเขาจะดำเนินไปในเทรนด์ไหน คุณจะต้องมองไปเบื้องหน้า สักประมาณ 5 ปี 7 ปีนับจากเนี้ย ยกเว้นว่าคุณกำลังจะเกษียณ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะกำลังเกษียณ คุณก็มีความกังวลอยู่ลึกๆเหมือนกันว่าเงินใช้หลังเกษียณมันจะโอเคไหม มันจะมีความกังวลอยู่ในใจด้วยเรื่องอะไรเรื่องนึงถึงในเรื่องอนาคต ไม่ใช่กังวลกับสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบัน แต่ความกังวลตรงนี้จริงๆก็ถือว่าดีนะคะ เพราะมันทำให้คุณ alert มันทำให้คุณฉุกใจคิดว่าชีวิตมันไม่แน่นอน คุณควรจะต้องหาอะไรที่มันแน่นอน และควรที่จะพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อสถานการณ์รอบข้างเขาเปลี่ยนแปลงไปผู้คนลูกค้าเขาหันไปใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มีแนวโน้มที่จะมีอะไรใหม่ๆ แต่คุณยังทำงานเดิมๆ ยังทำกิจการเดิมๆ บางทีในอนาคตเบื้องหน้าคุณก็ไปต่อไม่ไหวเหมือนกันนะ หรือถ้าคุณแม้จะเกษียณ คุณก็จะต้องมองหาอะไรใหม่ๆทำ เพื่อไม่ให้วัยเกษียณของคุณ มันมีความรู้สึกว่ามันว่างจนเกินไปการที่คุณจะเสาะแสวงหาอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นไปลงคอร์สเรียนเพื่อเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม หรือออกไปพบปะผู้คนไปคุยกับคนให้เยอะขึ้น เพื่อจะได้อะไรใหม่ๆ ได้ไอเดียใหม่ๆจากผู้คน หรืออาจจะออกไปเดินทางท่องเที่ยว ไปอยู่ในจุดที่แตกต่างจากที่เคยเป็นมา ทำชีวิตให้มันออกไปจาก comfort zone เดิมๆ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นที่ทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ ที่จะคิดวางแผนการงานใหม่ๆของคุณได้ ต้องออกไปตรงนี้ต้องออกไปเสาะแสวงหานะคะ ถ้าคุณไม่ออกไปเสาะแสวงหา คุณก็จะกังวลของคุณอยู่อย่างนี้แหละ กังวลแต่ไม่ทำอะไร ดังนั้นต้องลงมือทำค่ะ มันจะรู้สึกคลายกังวลขึ้นว่าโอเค คุณได้เห็นไอเดียใหม่ๆ คุณรู้แล้วว่าทิศทางเบื้องหน้าเนี่ยมันมีโอกาสไหนที่เปิดให้กับคุณได้บ้าง แล้วมันจะมีโอกาสที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตเบื้องหน้าของคุณที่มันดูเหมือนว่ามันจะดิ่งลงดิ่งลงเนี่ยมันกระเตื้องขึ้นได้ แทนที่มันจะเป็นกราฟขาลง มันอาจจะพลิกเป็นกราฟขาขึ้นได้ เพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้มัน แล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงด้วย มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเลยนะคะ จะเป็นโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ที่บริษัทใหม่ หรือธุรกิจใหม่ๆ แล้วสิ่งนี้มันจะทำให้ชีวิตคุณเป็นอิสระขึ้นจาก comfort zone เดิมๆ comfort zone เดิมๆมันดีตรงที่คุณตื่นมาแล้วคุณรู้ว่าคุณจะต้องไปเจอกับปัญหาอะไรบ้าง คุณรู้ว่างานการมันมีอะไรบ้าง แต่ในเมื่อมันดิ่งลงดิ่งลงเนี่ย ในวันหนึ่งคุณก็จะรู้สึกว่ามันตายมันแห้งแล้งไม่มีความสุขกับมันแล้ว ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะต้องเปลี่ยนหาอะไรใหม่ๆ แล้วไอ้สิ่งใหม่เนี่ยมันจะทำให้คุณมีความเป็นอิสระในหัวใจ คลายความกังวล แล้วก็รู้สึกสนุกขึ้นกับการที่จะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆตรงนี้ เพียงแต่ว่าคุณต้องก้าวออกไปจาก comfort zone คุณต้องเริ่มก้าวแรกก่อน ถ้าคุณไม่เริ่มก้าวแรกก้าวที่2ก้าวที่3มันก็ไม่มา เริ่มก้าวแรกมันจะยากหน่อย เพราะชาวพฤษภเป็นคนที่ชอบอะไรเดิมๆ ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อเริ่มก้าวแรกไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็จะสบาย คุณจะสนุกกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆตรงนี้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ชีวิตการงานของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปหลังจากนี้ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่จะพลิกกราฟชีวิตการงานให้พีคขึ้นได้ค่ะ สถานการณ์คนรอบข้างในช่วงนี้เนี่ยเจ้านายไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก็ไม่ค่อยช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่ ไม่ได้ผลักดัน แล้วก็ไม่ได้กลั่นแกล้งนะคะ ดังนั้นก็อยู่ที่ว่าถ้ามีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาการงานไปเอง แต่ดูทรงแล้วปัญหาการงานก็ไม่ได้เยอะอะไร คุณก็แก้ได้ เพื่อนร่วมงานก็ยังกลมเกลียวกันดี อาจจะมีบางคนที่ทำตัวเป็นคู่แข่งบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ดูว่าจะเป็นปัญหาหนักอะไร ส่วนใหญ่แล้วจะดี ถ้ามีบางคนที่อาจจะคอยขัดแข้งขัดขา อันนี้ถือว่าคุณสามารถควบคุมจัดการได้ แต่ถ้าใครมีลูกน้องช่วงเวลานี้ลูกน้องก็ดูไม่ค่อยจะ active เท่าไหร่ดูเรื่อยๆเอื่อยๆทำงานเช้าชามเย็นชาม ก็จะต้องไปกระตุ้นลูกน้องหน่อยแต่บางทีตัวคุณเองก็เอื่อยเหมือนกันเรื่อยๆเอื่อยๆก็พากันเอื่อยไปหมดเลย ดังนั้นก็กระตุ้นตัวเองก่อนแล้วก็ไปกระตุ้นลูกน้องต่อได้ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเรื่อยๆเอื่อยๆแต่ก็ไม่ได้รู้ว่าเขาจะดื้ออะไรนะคะ แต่บางทีลูกน้องไม่ค่อยสมัครสมานสามัคคีกันเองนะ คุณอาจจะต้องหากิจกรรม หาวิธีทำอะไรที่เป็นพวก team building เพื่อทำให้ลูกน้องได้ทำกิจกรรมร่วมกันจะได้มีความสามัคคีกันมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่บอกไป ตอนนี้การงานมั่นคงการเงินมั่นคง เพียงแต่ว่ามันกังวลว่าเบื้องหน้าเนี่ยมันจะจมลงจมลงเท่านั้นเองค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย มีโอกาสที่คนรักเก่าจะวนกลับมาใหม่ เพราะไพ่คนรักเก่าขึ้นนะคะ ตัวคุณเองก่อนหน้านี้คุณได้ไพ่สเตรนนั่นแปลว่าคุณคิดว่าคุณใจแข็งพอ คุณเข้มแข็ง คุณอยู่คนเดียวได้ คุณไม่ได้โหยหาความรักอะไรจากใคร แต่พอเขาวนกลับมาเท่านั้นแหละใจก็อ่อนยวบยาบเลย ก็เลยได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเขายังมีผลต่อหัวใจอยู่เยอะ ไพ่ประจำตัวคุณก็ได้ไพ่5เหรียญนี่คือไพ่ของคนที่หัวใจมันขาดขาดวินวิน จริงๆแล้วโหยหาความรักต้องการใครสักคนแล้วก็ยังรอคอยคนรักเก่าอยู่ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเราทำเป็นเข้มแข็งภายนอกทำเป็นไม่สนไม่แคร์แต่ในใจก็อ่อนยวบยาบนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มีคนรักเก่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนรักเก่าก็ต้องระมัดระวังคุณเป็นคนโสดที่คุณคิดว่าคุณอยู่ด้วยตัวเองได้ แต่คุณอาจจะเจอใครบางคนในช่วงเดือนนี้ที่อาจจะเป็นคู่รักกรรมเก่าค่ะ คือเจอปุ๊บแล้วรู้สึกดีปั๊บแต่เขาอาจจะมีพันธะภาระติดตัวมาด้วย ต้องระมัดระวังมากๆ พอเจอแล้วใจที่เคยแข็งใจที่เคยคิดว่าเป็นโสดได้ไม่แคร์จะกลายเป็นว่าเรารู้สึก connect กับเขาเยอะ รู้สึกผูกพันกับเขาทั้งที่เพิ่งเคยเจอกัน และเขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรือแม้แต่จะเป็นคนรักเก่าที่โกนกลับมาก็ตาม เขาก็ไม่ได้กลับมาแบบตัวเปล่าๆ ดูว่าเขาก็มีแฟนใหม่ หรือยังมีพันธะภาระผูกพันอะไรบางอย่างอยู่กับใครบางคน ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของมีแฟนใหม่ไปแล้วก็อาจจะเป็นลูกติด หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาที่ชอบเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตความรักของเขา แล้วเขาก็ยังแกะไม่ออก เผลอๆนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณทั้งสองคนเลิกกันไปตั้งแต่ครั้งนั้นก็ได้ ตรงนี้เนี่ยวนกลับมาพร้อมกับปัญหาอยู่แล้วนะคะ เพราะมาพร้อมกับไพ่ Devil แล้วก็ตัวคุณยังได้ไพ่ Hangman Hangman ก็คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คือมีความหวังอยู่ไกลๆว่ามันอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ อาจจะวนกลับมารักกันใหม่ อาจจะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาไปสู่จุดหมายเดียวกันได้ แต่จากตรงนี้ไปถึงตรงนั้นยังต้องเดินกันอีกไกลมาก แล้วเดินกันในความมืดด้วย มีแค่แสงสว่างลิบหลี่ลิบหลี่ที่ปลายอุโมงค์เท่านั้นที่นำทาง ทำให้คุณมีความรู้สึกทดท้อใจอยู่เหมือนกัน จริงๆแล้วคุณอยากจะตัดออกไปเลยนะคะ คนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเก่า หรือจะเป็นคนใหม่ก็ตามแต่คุณเห็นปัญหามากเลย เขาไม่ได้ปิดบังปัญหาด้วย เขาก็จะโชว์ให้เห็นว่ามันมีปัญหาติดมาอยู่นะ แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณ แล้วคุณก็ยังคิดถึงเขา หรือถ้าเพิ่งเจอกันมันรู้สึกคอนเน็ก มันรู้สึกผูกพันกันเร็วมาก จนมีความรู้สึกว่าอยากที่จะสานสัมพันธ์กันต่อไป แต่อุปสรรคปัญหามันเยอะเยอะมากๆด้วย ตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องผิดศีลธรรมนะคะ ให้คุณออกมาเลย เพราะดูทรงว่าเป็นคู่กรรม คู่กรรมเนี่ย ถ้าเกิดมันผิดศีลธรรมแล้วคุณยังเข้าไปอีกทั้งๆที่รู้อยู่แล้วเนี่ย กรรมมันก็จะก่อเกิดมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้คุณออกมายาก แล้วความสัมพันธ์มันก็ไม่ใช่ว่าจะพัฒนาได้ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาอื่นไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคมเพื่อนฝูงลูกติดปัญหาบุคคลที่3อะไรก็ตามที่มันไม่ได้ผิดศีลธรรมที่เข้ามากั้นกลางเนี่ยตรงนี้ก็ลองดูลองจูงมือเพื่อที่จะฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันดูแต่ไอเรื่องของบุคคลกลุ่มคนที่3ตรงนี้จะยังต้องอยู่อีกยาวอีกนานนะคะเพราะว่าเจอไพ่แฮงแมนนี่นั่นแปลว่าจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปเนี่ยบางทีอย่างน้อย7ปีเลยนะซึ่งถ้าเพิ่งเข้ามาตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องอีกยาวไกลเพียงแต่ว่าในความรู้สึกในใจลึกๆเนี่ยมันมีความรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจที่มีกันและกันอยู่คุณไปตัดสินเอาเองว่ามันเป็นความรักที่ผิดศีลธรรมหรือเปล่านะถ้าไม่ผิดแล้วพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยกันต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสมหวังในอนาคตอันไกลค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ของความเครียดและไพ่ที่ติดตัวคุณและติดตัวเขาเป็นไพ่ของรักซ้อนหรือมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่3ที่เข้ามาแทรกแซงที่เข้ามาวุ่นวายหรืออาจจะผิดใจกันเพราะบุคคลหรือกลุ่มคนที่3ทำให้ความรักมันตึงเครียดแล้วก็อาจจะเหินห่างกันไปอย่างไรก็ตามมันยังมีความคิดถึงกันอยู่เยอะ ในใจลึกๆของคุณก็ยังมีไพ่ของแรงปรารถนาที่มีต่อเขา เขาก็ยังมีไพ่ของการมองไปในอนาคตก็ยังอยากเห็นคุณอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในชีวิตในรูปแบบไหนก็ตามแต่ยังอยากให้มีคุณอยู่ในชีวิตนั่นแหละแต่อาจจะยังคิดไม่ออกว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนดีเพราะมันมีบุคคลที่3กลุ่มคนที่3ที่เข้ามาแทรกแซงมากเกินไปซึ่งในเรื่องของบุคคลที่3กลุ่มคนที่3นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักซ้อนหรือไม่ก็ตามดูทรงว่าจะเข้ามาแทรกแซงคุณทั้งคู่หนักมาก ทำให้ทดท้อใจกันไปเลยทีเดียวแล้วก็เลยอาจจะห่างๆกันไปในช่วงต้นแต่ด้วยความคิดถึงก็เลยยังต้องวนกลับมาใหม่อาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ให้ได้ทำร่วมกันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับงานบุญดังนั้นถ้าคุณอยากวนกลับมาใหม่แล้วคุณไม่ได้อยากรอให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนคุณอาจจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนในการที่จะชวนเขาไปทำบุญทำกิจกรรมบุญกิจกรรมจิตอาสาทำกิจกรรมอะไรดีๆร่วมกันตรงนี้เนี่ยเขาจะอยากทำอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็รอคุณอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีทิฏฐิมานะสูงไม่ละคุณไม่อยากที่จะเริ่มไปทักเขาก่อนเนี่ยคุณก็รอต่อไปโอกาสที่เขาจะทักคุณก่อนก็มีเหมือนกันแต่รอหน่อยนะถ้าคุณเป็นฝ่ายทำก่อนมันก็จะเร็วขึ้นคือหลายคนมาดูดวงแล้วชอบถามคำถามว่าแล้วเขาจะทักเรามาก่อนไหมคือคำถามนี้มันเป็นคำถามของคนที่มีทิฏฐิมานะสูงถ้าเรารู้ว่าเรารักเขาแล้วเราก็รู้ว่าเราอยากจะดำเนินไปกับเขาและปัญหาที่เจออยู่มันไม่ใช่เป็นปัญหาที่ผิดศีลธรรมจริงๆแล้วเราควรที่จะวางทิฏฐิมานะมันไม่เห็นจำเป็นจะต้องคิดเลยว่าใครจะต้องทักใครก่อนถ้าเกิดว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ทำไมเราไม่เป็นฝ่ายที่ลงมือทำก่อนจะไปรอทำไมแต่ตรงนี้หลายคนก็ไม่ได้คิดแบบนี้หลายคนก็มาชอบถามคำถามแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เป็นคำถามที่มีประโยชน์อะไรเพราะคนส่วนใหญ่ที่คิดแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะรักษาความรักไว้ไม่ได้อยู่ดีเพราะทิฏฐิมานะสูงจนเกินไปคนที่มีทิฏฐิมานะสูงส่วนใหญ่แล้วความรักไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เท่าที่เก็บสถิติมานะคะ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้ยังไงก็ได้กลับมาคุยกันใหม่แต่ใครจะทักใครก่อนถ้าคุณอยากให้เร็วคุณก็เริ่มก่อนแค่นั้นเองชวนกันไปทำบุญเยอะๆก็มีโอกาสที่ผลบุญจะหนุนนำที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันราบรื่นขึ้นแต่คุณต้องดูด้วยว่าปัญหาที่เจอมันเป็นปัญหาผิดศีลธรรมหรือเปล่าเพราะไพ่รักซ้อนขึ้นทั้งสองฝ่ายนั่นแปลว่าไม่คุณก็เขาอาจจะมีการคุยซ้อนซึ่งการคุยซ้อนเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกหรือเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าตอนนี้คุณทั้งคู่ยังไม่ใช่คนรักกันที่ชัดเจนแต่พอมันมีคนเยอะเรื่องแย่ในความสัมพันธ์มันจะหาความชัดเจนได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังคิดไม่ได้ว่าการคุยซ้อนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมันก็จะยังวนๆอยู่กับปัญหาต่อไปแต่บางครั้งมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องคุยซ้อนก็ได้ค่ะมันเป็นปัญหาของบุคคลภายนอกนะคะที่เขาเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคู่ชีวิตรักของคุณมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนฝูงอะไรก็ตามที่บอกไปตรงนี้เนี่ยคุณก็ค่อยๆแกะค่อยๆคุยกันดูว่าความรักความสัมพันธ์มันจะยังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะบุคคลภายนอกจะเข้ามายุ่งวุ่นวายเยอะเกินไปแต่ว่าตัวคุณทั้งคู่นั้นสามารถที่จะประสานรอยร้าวกันได้ถ้าคุยกันสองคนถ้ารู้จักที่จะปล่อยวางทิฏฐิมานะแล้วก็หันหน้าเข้าหากันนะคะเพราะว่ามันยังเห็นไพ่ของความรู้สึกดีไพ่ของความคิดถึงกันอยู่เลยถึงแม้ว่าจะห่างเหินกันไปเนี่ยแต่ใจก็ยังคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลามันก็เลยมีโอกาสได้วนกลับมาหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้มีใครที่จะต้องทักใครก่อนแต่อาจจะเป็นธุระปะปังอะไรบางอย่างมีไพ่การงานหรือมีไพ่กิจกรรมขึ้นนะคะอาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่จำเป็นจะต้องทำร่วมกันแล้วก็ได้กลับมาคุยกันใหม่ก็เป็นการกลับมาคุยกันใหม่ที่ดีแล้วก็เป็นการเริ่มต้นเพื่อที่จะทำอะไรดีๆต่อกันมีไพ่เลข1ขึ้นนะคะคือ1ดาบก็แปลว่าอยากที่จะแก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่พอจบด้วยไพ่ราชินีไม้เท้าราชินีไม้เท้านี่เป็นคนค่อนข้างประนีประนอมดังนั้นการแก้ปัญหาให้เด็ดขาดโดยที่จะตัดบุคคลกลุ่มคนที่3ออกไปทันทีเลยเนี่ยบางทีมันยังไม่เด็ดขาดขนาดนั้นมันก็มีความประนีประนอมแต่ตัวคุณทั้งคู่เนี่ยคุยกันว่าโอเคยังอยากจะดำเนินร่วมกันต่อไปเพราะว่าความคิดถึงมันทำให้วนกลับมาก็ดูทรงว่ามันก็จะจบดีในช่วงปลายๆเดือนนะคะแต่ยังไม่ได้สถานะนะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วไพ่ตั้งต้นคือไพ่ของความผิดหวังซึ่งกันและกันเขาก็ไม่ได้ดั่งใจคุณคุณก็ไม่ได้ดั่งใจเขาทำให้เกิดความรู้สึกหมางเมินห่างเหินกันไปตัวคุณเองก็ได้ไพ่ของการเดินหันหลังให้แต่ใจยังรักอยู่ตัวเขานี่ได้ไพ่เดทเลยนะคะมีความรู้สึกว่าอยากจะเลิกเลยนะแต่ว่าไพ่ที่มาติดตัวคุณแล้วก็ตัวเขาก็ยังเป็นไพ่ของการรอคอยในการที่จะวนกลับมาเขาก็ได้ไพ่อัศวินถือเหรียญก็รอคอยอยู่คุณก็ได้ไพ่7เหรียญก็รอคอยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยผิดใจกันแต่ต่างฝ่ายต่างก็รอคอยให้อีกฝ่ายกลับมาง้อกลับมาขอคืนดี นะถึงแม้ว่าเขาจะได้ไพ่เดทก็ตามแต่ไพ่ในแวดล้อมของเขาเนี่ยเขารู้ว่ายังไงเขาก็ขาดคุณไม่ได้หรอกมันยังมีธุระปะปังหรือบางทีเขาอาจจะพึ่งคุณอยู่หรือทำธุรกิจทำอะไรร่วมกันหรืออาจจะมีลูกร่วมกันที่เขารู้ว่ายังไงมันก็เลิกกันไม่ได้เพียงแต่ว่าตอนนี้มีทิฏฐิมานะสูงจึงไม่ได้อยากเป็นฝ่ายที่จะกลับมาง้อคุณไม่อยากเป็นฝ่ายที่จะมาเริ่มก่อนตัวคุณเองก็เหมือนกันตัวคุณนี่ก็ได้ไพ่ติดตัวคือไพ่ราชินีดาบนี่ก็คือคนที่อีโก้สูงอยู่เหมือนกันก็ต้องใช้เวลาแต่มันจะมีธุระปะปังอะไรบางอย่างหรือคุณทั้งคู่นั่นแหละพยายามหาธุระมาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะให้ได้คุยกันซึ่งมันมีอยู่แล้วเนื่องจากคุณเป็นคนรักกันแล้วเป็นคู่กันแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ทำร่วมกันเยอะอยู่แล้วอาจจะเป็นลูกที่จะต้องดูแลร่วมกันธุรกิจที่ต้องทำร่วมกันหรือการดูแลกันอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีจุดที่ทำให้คุณทั้งคู่วนกลับมาคุยกันใหม่เริ่มด้วยธุระปะปังตรงนั้นพอกลับมาคุยกันใหม่ก็คุยกันดีนะคะดูว่าจะประนีประนอมกันมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ใจอะไรที่มีความรู้สึกมันเป็นความหงุดหงิดคับข้องใจก็สามารถบอกกันและกันได้เพราะเจอไพ่ The Magician นี่คือไพ่ของคนที่มี skill ในการ communicate ที่ดี The Magician มาพร้อมกับไพ่ The Sun ด้วยนี่ก็คือไพ่ของความสว่างไสวยังจบด้วยไพ่6ถ้วยนี่ก็เป็นไพ่ของความรักความอบอุ่นการวนกลับมาใหม่การทำให้ความรักเหมือนย้อนกลับไปในช่วงต้นๆที่คบหากันช่วงโปรโมชั่นที่มีให้กันดังนั้นแม้นจะเริ่มต้นด้วยไพ่ของความผิดหวังต่อด้วยไพ่เดทแต่ไพ่สรุปไพ่จบสวยแปลว่าเคลียร์กันได้คุยกันได้ธุระป่าปังที่ทำร่วมกันหรือว่าลูกที่มีร่วมกันยังผูกใจคุณทั้งคู่เอาไว้อยู่และที่สำคัญก็คือตอนที่ห่างกันไปเนี่ยมันก็ดูคิดถึงกันเยอะก็ต้องวนกลับมาใหม่อยู่ดีค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ Meb eBook นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ